สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาย่างอยู่ที่สะพานตากสินพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน บรรยากาศ มันก็เวลาเบรกพี่น้อง ผ่านมาทางนี้ก็ได้ขึ้นมาถ่ายวิวให้เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกัน บรรยากาศ อันนี้กลางกรุงเทพฯพี่น้อง กะบรรยากาศกะสิได้แหน่จักหน่อยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ต้องการผู้ติดตามหลายๆพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง ขึ้นมาฮอดเทิงแล้ว บนสะพานเด้อพี่น้องเด้อ บนสะพานนี่ก็ประมาณส่ำตึกสามสี่ชั้นนั่นแหละพี่น้อง เพราะมันสูงเนาะ ย่างขึ้นมาก็เมื่อยแล้ว มาเบิ่งนำกัน มาล่องเรือได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่กลางกรุงเทพฯเนาะ มาเบิ่งคนที่ล่องเรือ น้ำก็ขึ้นหลายหลาย ขึ้นแฮงพี่น้อง น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ มาเบิ่งนำกัน เบิ่งมุมสูงของกรุงเทพฯพี่น้อง ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยากให้มันงามต้องกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ กลางคืนบรรยากาศสวยงามเนาะ แล้วก็ช่วงปีใหม่พี่น้อง ใกล้ปีใหม่แล้ว เดี๋ยวสิมาถ่ายภาพบนนี้ให้เบิ่งเนาะ แล้วก็เบิ่งนักท่องเที่ยว เรือสำราญพี่น้อง ไปมาล่องเรือก็มาได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีทุนหลายๆเนาะ ข้าพเจ้าก็บ่มีทุนหลายดอกพี่น้อง พอได้แต่ถ่ายเนาะ บ่ได้นั่งเรือนั่งหยังนะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง ลงมาถ่ายใต้สะพานให้เบิ่ง เบิ่งท่าเทียบเรือเนาะพี่น้องเนาะ ท่าเรือสาทรพี่น้อง ผู้ใดมาก็มาแวะมาอันนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ทางนี้ก็กดติดตามให้เด้อพี่น้อง มีคลิปใหม่ๆสิลงให้เบิ่ง ตอนนี้ก็สิได้กลับแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮามาเวลาเบรกเนาะ ย่างผ่านมาแล้วก็ขึ้นมาถ่ายเบิ่งจักหน่อย เก็บภาพบรรยากาศมา ท่าเทียบเรือพี่น้อง บรรยากาศท่าเทียบเรือเนาะ เดี๋ยวเดินลงไป บ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวเมือแล้ว